วันนี้คือวัน รื้อแตงครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่พี่เขาจะย้ายงาน
ไม่มีหรอกยังสวนบ้าน
ไปฟาร์มอะไรนะ
ฟาร์มแบ้
ฟาร์ม สวัสดีเพื่อนทุกคนนะ วันนี้ก็ รื้อแตงเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์ พี่เอนะครับ ก่อนที่พี่เอเขาจะย้ายงานไปที่ใหม่นะครับทุกคน โอเคครับเพื่อนทุกคน ดูสภาพแต่ละคนครับ เนี่ยรื้อไปหนึ่งฝั่ง นะครับ
ยังบอกให้เสีย
รื้อไปหนึ่งฝั่งแล้วยังเหลืออีก หนึ่งฝั่งนะครับเพื่อนทุกคน
มาลองบอกนะโอ้ไม่แต่บืนใส่
เนี่ย พักสัก10 นาทีแล้วค่อยทำงานต่อนะครับ
ควรพูดดิ
เดี๋ยว
อ้วนเข้าหน้าจอหน่อย
ไปนั่นแล้วอ่ะ
อันนี้ครับ วันนี้คือวันสุดท้ายใช่ไหม
ยังครับป่าสุดท้ายป่าสุดท้าย
วันนี้คือวัน รื้อแตงครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่พี่เขาจะย้ายงาน
ไม่มีหรอกยังสวนบ้าน
ไปฟาร์มอะไรนะ
ฟาร์มแบ้
ฟาร์มแบะนะฟาร์มแพะนะ
ครับ
พี่เขาก็จะ ย้ายไปแล้ว
เลี้ยงส่ง
เลี้ยงส่ง
เลี้ยงส่งหรือแตง
เลี้ยงส่งหรือแตงนะครับ อันนี้คือส่งสุดท้ายแล้ว
กินจนเพลียน่ะ
ส่งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวดู ตอนนี้รื้อไปหนึ่งฝั่งนะเดี๋ยวจะดูเฮ่เขารื้ออีกหนึ่งฝั่งนะครับ
สภาพครับ คัน ผลแตงทั้งนั้นเลยครับ
อันนี้ดูสภาพ
ภาพ
สภาพนะรื้อไปหนึ่งฝั่ง นี่ฮะ ดูไอติ๊บทาเป้งมาใช่ไหม
แป้งมา
<laughs> ขาวหมด
อันนี้คือ ฝุ่นของแตงนะครับ
โอ้ฝุ่นเต็มเลย
ทำจริงครับ
ที่จริงก็ไม่มีฝุ่นเนาะมันจะเป็น เชื้อราเนาะ
เชื้อรา
เป็นเชื้อรามันก็เลยเป็นฝุ่น
ชินแล้วครับ
จริงแล้วต้องใส่หน้ากากใส่และป้องกันให้มันดีนะครับ
เดี๋ยวอีกฝั่งครับตอนนี้
อันนี้เพิ่งมาได้1 เดือนจะย้ายงานแล้วน้องอันนี้คือถือว่าเป็นน้องใหม่เนาะพี่เอเนาะ
แตงมันหมดแตงหมด
แตงหมดแล้ว
ให้ทำแล้ว
<laughs>
ไม่ได้
อ่อนของเราต้องโดนกำจัดออก
แตงหมดแล้วครับ
แตงมันหมดแล้วครับ ผมก็เลยต้องไปหาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ
ใช่ครับ
แตงมันหมดเนี่ยรื้อหมดแล้วครับ ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว
มีอะไรให้ทำแล้วแล้วก็เลยว่าจะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ตีน้อย Channel
อาชีน้อยครับ
อาชีน้อย Channel ครับ
นี่ครับ น้องใหม่มา1 เดือนแต่ที่จริงนี่พี่เอเขาก็เป็นอายุเยอะกว่าก็เป็นรุ่นพี่นะแต่ถ้ามาทำงานนั่นก็ถือว่าเป็นน้องใหม่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
น้องใหม่1 เดือนนะครับแต่ก็ ทำมา1 เดือนก็ไม่ค่อยมีงานนะเขาจะย้ายไปแล้ว
แต่เขา
คำนี้แท้
จบหลักสูตรแล้วครับหรือปลูก พันยอดลิใบลิแดง
อันนี้ครับ
ครบหลักสูตรแล้วครับครบหลักสูตรแล้ว
ครบหลักสูตรแล้วเนาะจะไป
ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครบหลักสูตรแล้ว
หางานใหม่แล้วเนาะ เลยลองงานใหม่
โอเคครับพักก่อนครับพักก่อน
โอเคนะครับ อันนี้ครับนี่ก็ ไอ้เก้าเขานั่งอยู่ เหลืออีกหนึ่งฝั่งนะเพื่อทุกคน อันนี้ครับ แปลงนี้ทั้งหมดก็ เนื้อที่ก็ประมาณ2 ไร่นะเพื่อนทุกคน เนื้อที่ประมาณ2 ไร่แล้วก็ คนประมาณ10 คน12 คน13 คนนะทำ เป็นไงป๋า
สบายสบาย
สบายสบายเนาะ
สบายเลยสนามนี้สบาย
งานสบายสบาย คราวนี้เวลาก็ 3 โมงกว่านะเพื่อนทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดู พี่ๆเขาแถวนี้ครับ
โอ้ยมาฮอดรอเตะน้ำแล้วเขาก็
นี่นั่งพักอยู่ครับ
เพราะว่ามันคาแล้วมัน
พักเอาแรงก่อนแล้วก็ค่อย เอาต่อนะเพื่อนทุกคน นี่ครับ นั่งสักแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ